เออ นั่นแหละ มาคุยก่อน คุยก่อน ระวังกันนั้นมาคุยกัน เออ จะไปดูแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ที่โรงพยาบาล เออ ฝากดู จะฝากดูแลตาบาด เดี๋ยวเราอะวางมีดก่อนแล้วเดินมาหาพี่เรา อันนี้อะไร เอาเหล็กจวกเอาวางก่อน วางก่อน เอางั้นวางก่อน เออ มาหลังยังมาหาพี่แล้ว มาหาพี่มา เออ มาหาพี่ เออ
วางมีดไว้ วางมีด
ไม่ใช่ ไอ้นั้นจะเข้าไปทำไมล่ะ เออ วางมีดไป เออ เอามานี่ มานี่ มานี่ เอาดึงมา ดึงมา ดึงมา ดึงมานี่ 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 ดึงมานี่ก่อน เอานั่งลง นั่งลงสิ เอานั่งลงดีๆ มันเป็นจังไงนะ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ ล็อก ล็อก ล็อกไว้ก่อน ล็อก ล็อกเลย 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 อย่าสัว
เฮ้ย เจ้า
เอา
บ่ตีร่วม เปลี่ยน บ่ตีร่วม
เดี๋ยวคนโต คนโต คนโต
เอาออกเนี่ย
มึงอย่าขึ้นไปฟันแม่มึง
บ่ได้ฟัน มันตกบันได
มันตกบันได
เออ
เออ เออ
มันแน่นโพด มันแน่นโพด ออกเนี่ยนี่
เออ เดี๋ยวค่ายให้ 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 เออ เออ
จริงก็บอก เออ
เออ มันเป็นจังไงก่อน
แม่มันตกบันได
ใจเย็นบักละ เออ
ครับ ครับ ไอ้ย่ำแม่มันสิตาย
มีดจะใส่ อันนั้นไม่เป็นมีดแล้วเป็นหยัง
มันเป็นมีด
อะไรยังทำ
จับคนยิงปืนอยู่หน้าบ้านผม จับบุคคลเนี่ย บุคคลมียิงปืน
อันนี้ลูกมันเครื่องกระสุนปืน
ถ่ายรูปไว้ เออ ถ่ายรูปไว้ เออ บุคคลมียิงปืน มีพยาน
ก็มีปืนลูกเก่าวะ
แม่น มันมียิงปืนไว้นะ
เอาลูกปืนมาถ่ายรูป
เออ ถ้าลูกมีเครื่องกระสุนปืนละอันหนึ่ง
เอ้ย ถ่ายรูปไว้ ผมไม่ใช่คนยิง ผมมีพยาน เออ ถ่ายรูปไว้ เออ ถ่ายรูปไว้ เออ